ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะปั้นก้นกันนะคะ นอกจากเราจะได้ก้นที่สวยเรายังจะได้ลดอาการปวดหลัง เพราะว่ากล้ามเนื้อของก้นและกล้ามเนื้อของหลังมันติดกันนะคะ เขาจะมีส่วนในการช่วยกันทำงานซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าก้นแข็งแรงหลังเราก็จะแข็งแรงลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตะแคงขวานะคะ เอาเท้าขนานกันไว้นะคะ ถ้าใครไหวก็ เอามือวางไว้ที่ท้ายทอยค่ะ เอามือวางไว้ด้านหน้าลำตัวค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น หนึ่ง สอง สะโพกไม่บิดเปิดไปด้านหลังนะคะ ซ้อนกันตรงๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ ทีนี้งอเข่าสองข้างมาหัวเข่าตรงกันนะคะ หัวเข่าตรงกับข้อเท้านะคะ เก้าสิบองศา หายใจเข้าเปิดขาขึ้นไม่จำเป็นต้องสูงมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ โอเค งอเข่าซ้าย ยืดขาขวาตรงไปค่ะ แล้วเราจะยกขา เราจะใช้แรงจากต้นขาด้านในยกขาขวาขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้ได้เอวด้วยนะคะ ทีนี้เราตะแคงเปลี่ยนข้างเป็นด้านซ้ายนะคะ อย่าลืมทำทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวก้นไม่เท่ากันนะจ๊ะ ยืดขาเหยียดตรงค่ะ ให้สะโพกสองข้างซ้อนกันพอดีนะคะ มือขวา support ด้านหน้าค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น ยกขาขวาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทีนี้งอเข่าสองข้างมาหัวเข่าตรงกับกับสะโพกนะคะ ข้อเท้าดึงออกมาให้เข้าให้ตรงกันกับหัวเข่านะคะ เป็น เก้าสิบ องศาค่ะ ยกขาขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกสูงเท่าที่ไหวนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ วางเข่าขวาไว้ด้านล่างค่ะ ยืดขาซ้ายไปค่ะ ท่านี้ได้เอวด้วยนะคะ ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพลิกตัวนอนหงายนะคะ ขากว้างประมาณสะโพกนะคะ ชันเข่าไว้ก่อน หันหน้านะคะ ตามองขึ้นเพดานนะคะ วางก้นกบนะคะ ยกสะโพกขึ้น งอเข่าไม่กางกว้างนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ ขอยี่สิบทีนะคะ ม้วนก้นกบ วางสะโพกลง สอง สอง ขอยี่สิบทีนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทีนี้ขอค้างไว้สักห้าลมหายใจนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น มือประสานกันด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางหลังลงนะคะ ต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้อนะคะ ข้อเท้าขวาเอามาพาดไว้เหนือหัวเข่าซ้ายนะคะ ขยับเข่าขึ้นลงขึ้นลง คลายข้อต่อสะโพกนะคะ ท่านี้จะช่วยลดอาการปวดหลังได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กางแขนออกด้านข้างนะคะ บิดเอวไปทางซ้ายทางขวาช้าๆนะคะ ค่อยๆยืดไปทางซ้าย ถ้ากดติดพื้นได้กดติดพื้นค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ จากนั้นมือขวาสอดไประหว่างขาสองข้างค่ะ อ้อมจับหน้าแข้งจากด้านนอกค่ะ ดึงขาสองข้างเข้าหาลำตัว ถ้าใครรู้สึกเจ็บเข่าเฟล็กข้อเท้าขึ้นนะคะ กดหลังให้ติดพื้นรู้สึกตึงที่ก้นด้านขวาค่ะ ค้างตรงนี้ห้าลมหายใจเข้าออก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ สลับเปลี่ยนข้างค่ะ วางเท้าขวาค่ะ ข้อเท้าซ้ายเหนือเข่าค่ะ วางมือข้างลำตัวขยับเข่าขึ้นลงขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ กางแขนออกด้านข้างค่ะ บิดเอวไปทางซ้ายค่ะ บิดเอวไปทางขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บิดกลับมาตรงกลางนะคะ มือซ้ายสอดไประหว่างขาสองข้างนะคะ มือขวาสอดหน้าแข้งจากด้านนอกนะคะ ค่อยๆดึงขาเข้ามา ก้นกบติดพื้นไว้นะคะ ค้างห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆคลายค่ะ วางขาลงค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ